สวัสดีครับกลับมาพบกับผม Ford Rama 5นะครับวันนี้มีรถแนวเจ้าสัวนะครับบอกเลยว่า เจ้าสัวสุลต่านเลยนะครับไม่ใช่วัยรุ่นดูไบนะครับมาดูกันนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับเป็นเอเวอเรสต์รุ่นไทเทเนียมพัทขับ2นะครับราคาอยู่ที่ 1,747,000 บาทนะครับเป็นสีเทานะครับมาดูกันนะครับว่าแต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านบนเลยนะครับกระจังหน้า FORD นะครับ มาพร้อมตัวกันชนทรงวิกเตอร์นะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันนะครับ ตัวนี้นะครับหล่อขั้นเทพเลยนะครับล้อแม็กขอบ 20 นะครับมาพร้อมยางโตโยนะครับ26550 R20 นะครับและเพิ่มเติมตัวชุดเทพของเราเลยครับเบรก Brembo นะครับและที่สำคัญเลยเปลี่ยนช่วงล่างโหลด 2 นิ้วนะครับตัวนี้เปลี่ยนชุดโช้คใหม่หมดเลยนะครับเป็นของ Profender นะครับ จะบอกเลยว่าหล่อลงตัวขั้นเทพมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญได้ wrap สติกเกอร์บางส่วนมาให้ด้วยนะครับได้ดู smooth มากขึ้นนะครับใส่สติกเกอร์ ตัวกระจกแล้วก็ตัวชุดครอบมาให้ด้วยนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้ก็ใส่กันชนท้ายนะครับเป็นทรงวิกเตอร์เหมือนกันนะครับเพื่อจะรับกับด้านหน้านะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับชุดท่อนะครับ SKS นะครับ ใส่ทั้งท่อด้วยได้ล้อด้วย ได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆที่สนใจนะครับ ไม่ว่าลูกค้าที่จะออกรถไปแล้วหรือดูการแต่งแนวทางการแต่งนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ สามารถสั่งติดตั้งเพิ่มได้นะครับหรือลูกค้าที่ออกรถไปแล้วก็สามารถดีลงานเพื่ออยากได้ชุดเซ็ตแบบนี้ก็ดีลมาได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,747,000 บาทนะครับถ้าซื้อรถกระบุ่มนะครับดาว 20% ขึ้นไปนะครับรับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ4 ปี 0.99 นะครับ และดูแลชุดแต่งให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ อยากได้แบบไหนนะครับ Walk in หรือออนไลน์กันเข้ามาได้นะครับติดต่อบุ๋มนะครับ 092-883-5986 นะครับและอย่าลืมติดตามแคมเปญโปรโมชั่นดีๆในรุ่นอื่นๆนะครับ ติดตามบุ๋มได้เลยนะครับช่อง Ford Channel Rama5 นะครับ Ford Rama 5 ยินดีดูแลทุกคนนะครับ Ford Rama 5 ทุกคนคือครอบครัวนะครับขอบคุณครับ